รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นยังไงแม่
อืมสวยเนาะ
อืมสวยครับคุณแม่อันนี้เรามาเที่ยวหรือมากินข้าวอะครับสวยมากเลยคือแบบแม่ดูดิข้างล่างมีแบบน้ำตกด้วยมีสะพานด้วยมีแบบสีสวยมากอะแบบ
ใช่ ชูชูชูคือตอนนี้ช่วงนี้คนไทยอยู่ในบรรยากาศโศกเศร้าเนาะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อาจจะใจหม่นหม่นเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ในที่ที่สวยสบายตาสบายใจลูกดูนี่คือแถวถนนหทัยราษฎร์แต่บรรยากาศเหมือนอยู่กับชานเมืองแถวจังหวัดทั้งภาคเหนือ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคุณแม่แต่รู้สึกแบบดีมากเลยอะรู้สึกอิ่ม
อ่า
อิ่มแล้วอะ
ถ้าลูกอิ่มแล้วแม่ไปกินก่อนแล้วกันนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อิ่มแบบนั้นอิ่มอิ่มอิ่มใจอิ่มใจอิ่ม
อ๋ออิ่มใจเหรอน่ารักจังเลยอ่ะไหนไหนลองทำท่าอย่างนี้สิลูก ทำสิ อุ้ย พี่เงาะเราไปหาอะไรกินกันตรงนู้นเถอะจ้ะอ่ะพี่นำไปเลยนำรจนาไปทำนะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วันเพ็ญใช่ไหมคะ
คุณครู
คุณครูวันเพ็ญเราทักทายคุณครูเพราะว่าพี่วันเพ็ญหรือน้องวันเพ็ญเนี่ยเป็นคุณครูจริงๆแล้วไม่ได้สอนธรรมดานะบ้านเกิดเกิดที่
ค่ะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ค่ะแต่ว่าไปสอนหนังสือที่
อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เป็นอำเภอที่ยากจนและก็กันดารที่สุดในประเทศไทยค่ะ เป็นเขตติดต่อกับแม่ฮ่องสอนจ้ะ
อุ้ยลองจินตนาการดูนะคะเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วอมก๋อยไม่มีน้ำไม่มีไฟแน่นอน
ไม่มีน้ำไม่มีไฟรถไม่ถึงค่ะ
เนอะนี่มัน
เป็นเขาเรียกว่าคุณครูครูดอยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นครูดอยค่ะ
ครูดอยในถิ่นแบบกันดารเลย
ค่ะ เป็นครูของโครงการแม่ฟ้าหลวงค่ะค่ะ
แล้วคุณครูจบอะไรไปคะเป็น
จริงๆแล้วเรียนเกี่ยวกับโยธาค่ะ
จบทางนี้แต่ก็ไปเป็นคุณครูที่นู่น
ค่ะ คือรู้สึกชื่นชอบวัฒนธรรม แล้วก็หลงไหลบรรยากาศของภาคเหนือค่ะ รู้สึกว่ามีวัฒนธรรม แล้วก็มีธรรมชาติที่งดงาม แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่รู้สึกว่าเออแบบสบายค่ะ แล้วก็อยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายค่ะ
เนี่ยหันมองรอบๆนะคุยกับครูวันเพ็ญไปคิดว่าเรายืนอยู่ที่อมก๋อยอะ
คือมีความรู้สึกนะคะว่าพอเราได้ใช้ชีวิตที่ให้ธรรมชาติโอบล้อมเราอะนะคะ
แบบ สวยอะ
พอเราได้มาใช้ชีวิตในเมือง ก็เลยรู้สึกว่าคนในเมืองอะค่ะรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็เราต้องทำงานนะคะอยากให้มีที่ที่รู้สึกแบบนั่งแล้วสบายใจค่ะ เป็นที่พักผ่อนของครอบครัว
ถามหน่อยนะคะว่าตอนที่ครูเพ็ญอยู่ที่อมก๋อยเนาะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยท่านเคยเสด็จไปเยี่ยมไหมคะ
ค่ะ เคยเสด็จค่ะ เพราะว่า ชาวบ้านที่ในตัวอำเภออมก๋อยนะคะก็มีทำโครงการนี้ค่ะทำผ้าทำอะไรที่ทำมือแบบนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าถิ่นทุรกันดารที่ไกลขนาดนั้นเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วท่านก็เสด็จไป
เสด็จค่ะเสด็จ
โอ้ไปช่วยเหลือชาวเขาไปช่วยนักเรียนไปช่วยสร้างอาชีพให้กับพวกเขาอะฮะ
ใช่ค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
อยากรู้ว่าในที่ร้านมีรถเมล์แต่มีรถเมล์จริงไหม
คือร้านรถเมล์นะคะเราสร้างมาทั้งหมดสิบสามปีแล้วค่ะคือตอนแรกนะคะมีรถเมล์ค่ะรถเมล์เก่าแต่พอเราย้ายร้านมาค่ะเราก็เลยไม่ได้เอารถเมล์มาค่ะ
อ๋อแต่ร้านนี้เนี่ยอยู่มาเกินสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมและอาหารที่นี่หลากหลายมากใช่ไหมคะเป็นแนวไหนบ้างคะครู
ค่ะ เป็นอาหารไทยอาหารซีฟู้ดอาหารอีสานพิซซ่าเตาฟืนค่ะและเราก็ยังมีอาหารสำหรับลูกค้าที่ต้องการประหยัดเงินนะคะมีข้าวขาหมูมีผัดไทยซึ่งเป็นราคาถูกค่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีสตางค์น้อยหรือว่ายังเงินไม่พอก็สามารถมาทานได้นะคะที่ข้าวขาหมูและผัดไทยแค่บอกเราว่าขอเปลี่ยนเป็นยิ้มในการจ่ายเงินนะคะเรายินดีจะให้ลูกค้าทานฟรีเลยค่ะลูกค้าจะได้เอาเงินกลับไปให้ลูกให้หลานหรือว่าอะไรใช้ในการดำเนินชีวิตจะได้มีแรงสู้ชีวิตต่อไปค่ะทางร้านเรายินดีค่ะ
อุ้ยอย่ามาขอเขากินฟรีเยอะเลยนะขอกอดครูหน่อยนะกลัวกลัวเดี๋ยวร้านครูจะไม่ได้ขยายโถแต่ถ้าลูกกันเป็นเด็กอินเตอร์ชอบพิซซ่าไหม
นี่ไงพิซซ่าผมบมองตั้งนานแล้วว่านี่ไง
อ่านี่พิซซ่าเตาฟืน
ค่ะไปเลยค่ะไปดูค่ะ
อ่าโอเค
ได้
นี่นี่นี่
อุ้ย
คุณครูวันนี้ไปอยู่หลังนี่แล้วอยู่หลังเคาน์เตอร์แล้วนะคะมีพิซซ่าอะไรบ้างคะครูสูตรของที่นี่
ของเรานะคะเป็นพิซซ่าเตาฟืนค่ะแล้วก็มีแป้งหนากับแป้งบางนะคะแต่ว่ามีหลายหน้าเลยค่ะ
นาโปลีเขาต้องเป็นอย่างนี้ใช่
อ๋อนาโปลี
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไหมฮะใช่ไหมฮะดั้งเดิมเขาจะเป็นเตาแบบนี้อันนี้เป็นช่างจากอิตาลีมาทำเลยไหมฮะ
อันนี้เป็นน้องที่มาจากเออพะเยาค่ะมาปั้นให้
โอ้ยแต่
import
import มาจากต่างจังหวัดนะไม่ใช่ต่างประเทศ
import มา
ค่ะ
สูตรของครูมีหน้าอะไรบ้างคะ
ก็มีหน้าแฮม Hawaiian ค่ะไก่ Hawaiian แล้วก็มีซีฟู้ดค่ะแล้วก็มีซาลามี่นะคะแล้วก็มีครีมเห็ดค่ะ
โอ้
โอ้
ลูกเอาพิซซ่าอะไร
แฮม Hawaiian
แฮม Hawaiian ค่ะครูขาขอดูหน่อยนะคะว่าวิธีทำทำยังไง
ผมทำให้ก็ได้นะจริง
รอสักครู่ค่ะได้ชิมแน่นอนค่ะ
เสร็จแล้วนี่คือพิซซ่า
แฮมฮาวาเอียนค่ะ
ว้าว
เยี่ยมพิซซ่า
เย่อุ้ยแล้วตรงหน้าเรามีเมนูอะไรบ้างคะครู
อันนี้นะคะเป็นขาหมูเยอรมันค่ะอันนี้ก็เป็นสลัดกุ้งทอดผลไม้ค่ะ
เมนูที่ร้านมีทั้งหมดกี่เมนูคะ
น่าจะประมาณเกือบสามร้อยค่ะ
เกือบสามร้อยเมนู
สามร้อย
เราพยายามมีเมนูเพิ่มใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นตอนนี้เราก็เอาเมนูที่เป็นแบบเมนูโบราณหรือก็วัตถุดิบท้องถิ่นอะไรแบบนี้ค่ะมาใช้
เดี๋ยวก่อนคุยก่อนอันนี้สดชื่นมากเลยน้ำสลัดทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำสลัดเราปรุงเองจ้ะอันนี้ก็ก็ตะกร้าก็เป็นตะกร้าเผือกนะคะลองทานได้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ค่อยกล้าทานค่ะกรอบ
อร่อยทุกคำเลยนะคะแล้วสดชื่นมากอ้าวเราผ่านสลัดไปแล้วเรามาลองพิซซ่าไหมโอ้ย
มีชีสปูด้วย ผมไม่อร่อยนะ
เฮ้ย
อุ้ยที่พี่บอกเลยหอมมาก
หอมไหมคะ
หอมเลยเออหอมมาก
อันนี้เป็นแบบแป้งบาง
ใช่ค่ะ
แปดนาทีเองเนาะ
ค่ะแปดถึงสิบห้านาทีค่ะแล้วแต่หน้าค่ะ
ฟืนล้วนๆเลยไหมคุณครู
ฟืนล้วนๆค่ะ
ไปตรงนี้ดีกว่าทำให้ครูมีความสุขขาหมู
ได้
ขาหมูนี่ที่ร้านทำเองนะคะ
ตัดเลี่ยนด้วยผักดองได้นะคะอร่อย
อืม
อืม
ขนาดเรานั่งอยู่ต้องนานนะกรอบมากเลย
กรอบมาก
ถือเป็นเมนู signature ได้เลยนะเนี่ย
ลูกค้าชอบทาน
คุณผู้ชมพูดถึงว่าถ้าเวลาเรากินอะไรมันๆนะนึกถึงว่าอยากจะกินเมนูหวานตัดเลี่ยนก็ต้องเป็นเมนูหวานชื่นรื่นรมนะคะเพราะฉะนั้นไปพบกับช่วงนี้เลยค่ะกับช่วงแพ้ทำซะชนะนั่งทานค่ะโดยน้ำหวานเข้มข้น Hell's Blue Boy
สวัสดีครับ
นี่คือช่วงแพ้ทำซะชนะนั่งทาน
ลิ้นติดโปรโกติดดาว
มาเติมความสดชื่นกับบ๊วยโซดาม็อกเทลกันครับเมนูเครื่องดื่มที่บังชอบน้ำบ๊วยโซดาม็อกเทล ด้วยน้ำจิ้มบ๊วยเจียตราแม่ประนอมบ๊วยหอมหวานละมุนลิ้นตัวช่วยสำคัญที่ขาดไม่ได้ ทำให้ม็อกเทลแก้วเนี่ยกลมกล่อมลงตัวต้องแม่ประนอมเท่านั้น แม่ประนอมถึงเครื่องไทยคู่ครัวโลก
พบกับรายการ The List อัศจรรย์ความรู้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
ผัดหมี่บ้านนาไก่เซบงครับ มันมีความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร
ตัวน้ำซอสที่เขาใช้ทีเด็ดนะคุณผู้ชมครับ
มันเหลือรับประทานจริง
ไม่มีความผิดหวัง
ผมชอบมากผมนึกถึงพวกไวกิ้งผมนึก ครัวคุณต๋อย
ดาว สนับสนุนโดย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly
เคยได้ยินไหมลูกกินฟรีมีเกียรติช่วงนี้เลยต้องบอกว่าครูเพนจัดให้มันเป็นยังไงคะเมนูตรงหน้าเราเนี่ยมันเข้าคอนเซปต์กินฟรีมีเกียรติไหมคะ
อันนี้นะคะเป็นเมนูใหม่นะคะที่ทางร้านเราแล้วก็เป็นโซนใหม่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากแบ่งปันก็คือถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้ามาทานนะคะถ้าคุณลูกค้าสตังค์น้อยนะคะหรือว่าสตังค์ไม่พอก็บอกทางร้านนะคะว่าขอจ่ายเป็นรอยยิ้มแทน
แล้วไปได้แรงบันดาลใจนี้มาจากไหนฮะทำไมเราถึงคิดนี่มันคือให้อย่างเดียวเลยนะ
จากการที่เรานะคะได้ไปอยู่บนดอยนะคะแล้วเราก็ได้สัมผัสความลำบากนะคะซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ช่วยเหลือและเราก็เคยเป็นผู้รับนะคะและเราก็รู้สึกว่าการเป็นผู้รับเนี่ยเราได้รับความสุขแล้วเราก็พอมีเราก็อยากจะแบ่งปันให้ได้ค่ะอย่างโซนของร้านรถเมล์นะคะโซนด้านหลังเนี่ยคือเราตั้งใจเสิร์ฟให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าที่มีสตางค์ก็มาทานด้านหลังได้ค่ะเราไม่ได้แบ่งแยกโซนนะคะข้างหน้าเราก็ตั้งใจทำอาหารที่ดีข้าวขาหมูของเราก็ต้มเตาถ่านนะคะผัดไทยก็เป็นสูตรโบราณที่สมัยแม่ทำมาค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้มีรอยยิ้มมาราคาจานละประมาณเท่าไหร่ฮะ
หกสิบบาทเองค่ะสิบหกสิบบาทนะคะ
เยอะอย่างนี้เหรอ
เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะได้กำไรยังไงฮะ
เราได้กำไรจากรอยยิ้ม
ก็บอกกันว่าใครที่จะมาทานมาได้แต่ใครที่มีกำลังก็อย่าฉวยโอกาสแล้วกันนะคะชิมกันก่อนไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมีรอยยิ้มหรือมีตังค์
หกสิบบาทได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าหกสิบบาทให้กินช้อนของแม่มีรอยยิ้มแม่กินส้อมลองดูนะคะขาหมูที่คุณครูตั้งใจทำทำจาก
สูตรสามสิบปีเลยนะคะเราต้มเตาถ่าน
อุ้ย
อืม
หวานกำลังดี
ถ้ารู้สึกหวานก็ตัดเปรี้ยวนิดนึงได้นะคะ
อืมไม่หวานมากโอ้โห
อืม อืมอร่อยหอมมากเลยค่ะแล้วก็เข้มข้นมาดูเมนูนี้ค่ะ
เป็นผัดไทยกุ้งสดค่ะเป็นสูตรโบราณนะคะเป็นสูตรน้ำมะขามเปียกถั่วคั่วเองพริกคั่วเอง
กุ้งก็เป็นกุ้ง
กุ้งแชบ๊วยเหมือนกันค่ะเราใช้กุ้งเกรดเดียวกันค่ะ
น้ำซอสอร่อยมาก
เออจริงซอสอร่อยมากครับแล้วก็เส้นผมชอบมากเลยเส้นกับซอสเข้ากันมากเลยโห
โอ้
feel ผาดมากเลยวิวก็สวยมากเลยมาถ่ายรูปก็ได้โอ้โห
ไปกินตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นของกินเต็มเลยมาค่ะมาป่าโซนจ่ายตังค์นี่เต็มที่มาโซนนี้บ้างนะคะ
มาเลยค่ะ
โห
ไอ้โซนนี้นี่
ทำไม
โซนเสียเงินค่ะพี่ท็อป
เป็นโซนเสียเงินแต่คุ้มค่านะเพราะว่าดูแล้วโง่เฮงดูดีเนาะดูอร่อยอะเรามาเริ่มกินกับเมนู
โร
signature กันก่อนคือ
เราจะเริ่มเมนูอะไรดีคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
แกงใบชะพลูค่ะแกงปูใบชะพลู
แกงคั่วเนื้อปูใบชะพูนะคะเนื้อปูที่เราใช้ค่ะเป็นเนื้อปูก้อนนะคะที่เราเลือกแล้วคัดสรรมาจากที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะใบชะพูค่ะเราปลูกเองเราใช้กะทิสดแล้วก็ใช้พริกแกงใต้รสชาตินะคะจะไม่เผ็ดมากเพราะว่าจะเป็นรสชาติกลางๆค่ะเหมาะสำหรับทุกวัยเลยค่ะ
กินแล้วแบบก็กินเลยอ่ะโอ้โห
จะเผ็ดน้อยค่ะ
กะทิสด
อืม
อย่างที่ครูบอกคือเผ็ดน้อยเด็กกินได้นะเนี่ยเป็นแบบออกแบบมีกลิ่นชาวใต้แต่ว่าหอมเป็นยังไง
หอม
ให้กี่ดาว
ให้เต็มเลย
อืม
กี่ดาวก็ได้ให้หนึ่งเลย
เรามาดูอันนี้อีกหนึ่งเมนู signature
เมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะมะพร้าวอ่อนของเรานะคะเราเลือกมะพร้าวอ่อนที่บ้านแพ้วค่ะกะทิของเรานะคะก็เป็นกะทิสดพริกแกงของเราเป็นพริกแกงใต้ใช้วัตถุดิบของทะเลค่ะที่สดใหม่ตักลงไปลึกๆนะคะเราจะเจอเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะซึ่งกำลังเหมาะกับการทานนะคะ
อาหารทะเลสดมากแล้วรสชาตินะเข้มข้นแต่หวานกว่าอันนี้คือเป็นแบบแบบไทยแบบภาคกลางอ่ะไม่ได้หวานแบบอุ้ยแหลมนะแต่มัน
อืม อันนี้ไม่ใช่แค่หวานแบบรสชาตินะหวานตอนมีกลิ่นอ่ะแต่กลิ่นหวานมากเลยเนี่ย
ค่ะ เราจะทำรสชาติกลางๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านรถเมล์เป็นผู้สูงอายุด้วยค่ะเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะพาคุณพ่อคุณแม่มาแบบนี้ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่คุณครูบอกว่าคนนิยมมากก็คือ
เมนูปลาร้าสับแนมด้วยปลาสลิดนะคะที่ลูกค้าสั่งเยอะค่ะเพราะลูกค้ามั่นใจค่ะว่าปลาร้าสับของเราสะอาดอย่างปลาสลิดเราก็เลือกซื้อปลาสลิดจากชาวบ้านนะคะและเราก็นำมาใส่เกลือเองค่ะทานคู่กับปลาร้าสับนะคะปลาสลิดจะไม่เค็มมากค่ะเป็นเมนูขายดีของที่ร้านเลยค่ะ
โอ้ยปลาหอมไม่เหม็นมากก็มีกลิ่นกลิ่นแบบ
หอมอ่ะ หอมกลิ่นปลาสลิดหรืออะไรเนี่ยแล้วปลาร้าเขาก็แบบ
มีกลิ่นปลาที่แบบเพิ่งทำเองเลยอ่ะแบบเพิ่งทำเลยอ่ะ
หอมอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปลาร้าที่ไม่เค็มนะมันจะนัว
ค่ะ
ปกติแบบผมกินปลาร้าก็แบบบางทีคนเขาบอกว่าแบบโอ้ยมีเหม็น
อืม
เหม็นใช่ไหมคะ
เหม็นไหมเหม็นนะแต่อันนี้ผมว่าแบบไม่เหม็นแต่แบบกลิ่นปลาร้ากำลังดีอ่ะ
ค่ะ
ชอบ
ยกมาลูก
ค่ะอันนี้นะคะเป็นต้มกะทิสายบัวค่ะเมนูนี้นะคะทำให้เราคิดถึงสมัยเด็กๆสายบัวนะคะเราใช้สายบัวที่ร้านปลาทูนะคะเราเลือกขนาดจะพอดีค่ะจะทำให้มันนะคะแล้วก็อร่อยตัดกับมะขามเปียกซึ่งมะขามเปียกจะให้รสชาติกลมกล่อมค่ะเราจะโขลกหอมนะคะกับกะปิจะทำให้ตัดเปรี้ยวหวานด้วยกะทิสดแล้วก็น้ำมะขามเปียกนี่ค่ะ
ซ้ำ ตัวปลาสดมากสายบัวกรอบแล้วก็ชอบนะความเปรี้ยวหวานของ
ไม่ก็แบบเปรี้ยวหวานอันนี้ใช่ไหมครับแบบก็แบบเรากินแบบมันใส่บัวมันทำให้แบบหวานขึ้นเพิ่มอีกนิดนึง
สายบัว
จ้ะ
กรอบๆด้วย
เพราะว่าเขาเขาเป็นตัวน้ำมันไปอยู่ในตัวกระป๋องของสายบัวตรงนั้นปลาคังเนาะแล้วก็ต้มยำปลาคังค่ะดู
เราจะใส่มีพริกแห้งค่ะแล้วก็มะเขือเทศค่ะมันจะออกน้ำส้ม
อ๋อ
กินเห็ดตรงนี้ กินเห็ดมา
อืม ชนะเลยต้มยำจริงๆไม่มีห่วงหน้าพะวงหลังเป็นต้มยำสดชื่นมากกลิ่นแล้วก็หอมกลิ่นแบบพวกสมุนไพรสุดๆต้องมาเลยนะคะร้านนี้แนะนำเลยให้ครูบอกพิกัดหน่อยค่ะว่าร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านรถเมล์นะคะอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ค่ะระหว่างซอยสิบหกกับซอยสิบสี่นะคะติดถนนเลยค่ะเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดคาเฟ่เปิดตั้งแต่แปดโมงนะคะอาหารเปิดสิบโมงครึ่งค่ะข้าวขาหมูและผัดไทยนะคะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สองค่ะคุณลูกค้าสนใจก็มานั่งพักผ่อนทานอาหารอร่อยๆกันนะคะ
ผมว่านะร้านเนี้ยไม่ได้แค่เหมาะกับครอบครัวอย่างเดียวนะคุณแม่วัยรุ่นมันผมยังมาได้อะมั้ง
อุ้ยลูกถูกเลยไว้ไหนๆก็เหมาะหมดนั่นแหละเหมือนกับผลิตภัณฑ์ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly นมผึ้งดีมีประโยชน์นะคะซึ่งนำเข้าจากออสเตรเลียรับประทานทุกวันดีทุกวันหรือว่าอยากจะมอบให้เป็นของขวัญให้ใครใกล้สิ้นปีแบบนี้นะลูกนะ หาได้เลยทั้งข้อมูลแล้วก็โปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะรีบเข้าไปดูรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ
ลิ้นติดโปรโกติดดาวโกติดดาว
สนับสนุนโดยผงซักฟอกร้อยแปดช็อป
เข้ามาถึงโซนด้านในนะลูกดูสิบรรยากาศเหมือนอะไร
บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ
เหมือนญี่ปุ่นแล้วเป็นโรงนาสบายสว่างนะคะต้องบอกว่านั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบชิลมาก
ฟาร์มเฮาส์อะมันฟาร์มเฮาส์ใช่
ใช่ ใช่ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นแบบว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นตรงนี้จะเป็นเตาไฟแต่ว่าบรรยากาศอย่างนี้เราจะได้กินคาเฟ่อร่อยๆเบเกอรี่เด็ดๆทั้งนั้นนะคะซึ่งทั้งหมดออกมาจากครัวของร้านรถเมล์ภูดอยคาเฟ่ทำเองทั้งหมดเนี่ยเฉพาะเบเกอรี่กี่เมนูคะครู
ทั้งหมดประมาณสิบห้าเมนูค่ะเบเกอรี่
ยืนยันว่าทำเอง
ทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่คุณผู้ชมขามีเบเกอรี่ขนมไทยด้วยนี่
อันนี้มัน
อันนี้เป็นข้าวเหนียวเมนูรวมมิตรนะคะซึ่งเราหาทานยากแล้วค่ะก็มีหน้าปลาแห้งหน้ากระฉีกหน้ากุ้งแห้งหน้าสังขยาค่ะแล้วก็มีมะม่วงสดนะคะ
นี่แม่เมาส์หน่อยแม่ว่าข้อมูลข้าวเหนียวอย่างเดียวอย่างอื่นคงไปซื้อเอา
ไม่ใช่ค่ะเราทำเองหมดเลยนะคะ
แล้วเบเกอรี่เนี่ยสิบห้าชนิดตัวเด่นๆตรงหน้าเราตัวนี้คือ
อันนี้ก็คือเป็นเค้กโรลมะพร้าวอ่อนค่ะแล้วก็เป็นแมคคาเดเมียชีสเค้กค่ะ
ว้าว
ที่เด็กๆชอบเลยอีกอันนึงนะคะก็เป็นบลูเบอรี่
แต่ว่าที่คาเฟ่นี้เครื่องดื่มของครูก็เด่นไม่แพ้กันชาที่อยู่ตรงหน้านี่มีอะไรบ้างคะ
อันนี้นะคะเป็นชาผูเอ๋อค่ะเราเลือกมาจากต้นที่มีอายุเกินสองร้อยปีขึ้นไปค่ะแล้วนี้ก็เป็นชากุหลาบค่ะกุหลาบของเรานะคะที่ร้านเหมือนอย่างที่ในบรรยากาศร้านเราเลยค่ะเราปลูกกุหลาบเองนะคะเราไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะลูกค้าก็สบายใจได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ถ้าเราเหนื่อยมานะคะเป็นกุหลาบเฟรชชี่ค่ะกุหลาบเฟรชชี่ใช่ค่ะจะไม่มีน้ำตาลเลยค่ะเป็นกุหลาบพันธุ์บีชอปค่ะซึ่งทำให้มีกลิ่นหอมปรุงด้วยกุหลาบมอนค่ะซึ่งทำให้มีสีแดงตัดด้วยน้ำมะนาวสดค่ะทำให้สดชื่นนะคะอ๋อของผมก็เป็นเมนูชื่ออเมริคาโดค่ะเป็นอะโวคาโดสดนะคะปั่นแล้วก็ใส่น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งป่านะคะที่เราก็ไม่ใส่ไซรัปเลยเหมือนกันค่ะถ้าผมอยากจะทานปั่นอย่างเดียวก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะ top ด้วยช็อตกาแฟ
หอมสดชื่นมากเลย
มันกลิ่นกลิ่นมาได้ยังไงคือแบบอะโวคาโดกับน้ำผึ้งผมไม่รู้จะมันเข้ากันอย่างนี้เลยนะ
มันเป็นน้ำผึ้งป่านะคะ
ผมไม่ค่อยกินกาแฟแล้ว
สดชื่นอ่ะแล้วตัวนี้คือ
เป็นช็อตกาแฟค่ะซึ่งเรา top ใส่เราอยากให้ลูกค้าลอง top เองค่ะเพราะว่าเราจะได้ลองดื่ม
โอ้โห อย่างกับกาแฟใส่ครีมธรรมชาติเนี่ยอร่อยจังหอมจัง
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบมาที่ร้านเรานะคะคือได้มาดื่มชาเดี๋ยวจะรินชาให้นะคะ
เฮ้ยอันนี้คือยังไงอะ magnet เหรอ
อ่า
เฮ้ยถ้าไม่ติดอย่างนี้ก็มันไม่ เทออกมาแม่
อุ้ยเก๋อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ดีกว่าลูกชู่น่าทานมาก
คนมานั่งนานๆโตเยอะมากเลยอ่ะ
อืมลุ้นว่าสังขยาเขาจะเป็นยังไงสังขยาเขาเนียน
ชอบ
อืม
ปลาแห้งนี่เราก็ย่างนะคะใส่กับเตาถ่านค่ะแล้วก็โขลก
อร่อยมากเลย ให้ปลาอะไรอะครูขา
ปลาช่อนค่ะ
เอามาของหวานกันแม่อยากกินนี้
แล้วก็โลมะพร้าวเราค่ะอร่อยมาก
อ่าโลมะพร้าวนะคะอุ๊ย ก่อนจะกินเบเกอรี่คำนี้นะคะคิดถึงคนนี้น่าดูเลยไปเจอเขาก่อนเลยแล้วกันค่ะ
เป็นไงคุณท็อปค่ะอาหารอร่อยไหมคะสวัสดีคุณป้องค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปแม่กินครับวันนี้
ใช่เพราะว่าวันนี้เรามีเป็นผงผักนะคะมาใส่ในรูปแบบของผงนะคะ
โอ้โห
ให้เป็นแบบซองใหญ่ๆแบบนี้เลยนะมันเป็นผงผักคุณภาพโปรโมชั่นวันนี้พี่ก้องขาหนึ่งกล่อง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่วันนี้ป้องจะให้สามกล่องแถมเบิ้ลไปอีกสามกล่องเป็นหกกล่องราคาเต็มเนี่ยไปแล้วค่ะหลายพันแล้วนะคะแต่วันนี้ป้องขอราคาเดียวแบงค์เทามีตังทอนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นหยิบโทรศัพท์แล้วกดด่วนศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ย้ำเบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยผักที่เราใช้นะคะเป็นผักคุณภาพอย่างพวกต้นอ่อนข้าวบาเร่ผักเคลมะระขี้นกอะโวคาโดผักโขมพวกชาเขียวพวกขิงสับปะรดป่วยเล้งบรอกโคลีที่สำคัญมันกินง่ายมากพี่ก้องฉีกเท่านี้เอ่ยแล้วเราก็เทเทเทแบบนี้นะคะแล้วเราก็เขย่าเขย่าแบบนี้เช็คนิดนึงแล้วก็ดื่มแบบนี้ได้เลยจิบในแต่ละวันแบบนี้ได้เลยพี่ก้อง
ว้า
กลิ่นเขาหอมมากมันเป็นกลิ่นแอปเปิลอะโวคาโด
อ้าว
แล้วรสชาตินะคะคือไม่เหม็นเขียวหรือหลายคนนะคะอยากจะกินนะคะเป็นตัวแบบใส่กับโซดาแบบนี้ก็อร่อยเช่นเดียวกันอันนี้ต้องแบบชงให้แบบให้เห็นเลยนะเป็นผงผักแบบนี้โอ้โหพี่ก้องดูสิน่ารับประทานมากเพราะฉะนั้นวันนี้เอาตัวนี้ไปทานเลยค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จากกล่องละ
เก๋มาก
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้จะให้ไปหกกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหยิบโทรศัพท์แล้วกดด่วนศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยมีบริการเก็บเงินปลายทางสั่งวันนี้เดี๋ยวส่งออกให้วันนี้เลยดูอยู่ไม่ต้องรีบโอนเงินเดี๋ยวของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายตังค์หน้าบ้านของดีๆที่ทุกคนอยากให้มีกันนะคะอายุเยอะๆเอาไปกินเลยค่ะแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะย้ำเบอร์โทรนะคะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ขอบคุณคุณป้องค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ก้อง
คุณท้อเป็นไงของเพื่อนผักสุดฤทธิ์เลยค่ะของคุณเป็นไงบ้างคะคุณ
สบายใจได้โปรโมชั่นดีแล้วลูกกินกันเต็มที่เลย อืม
แมคคาเดเมียของเราสั่งมาจากที่อมก๋อยนะคะปลูกแบบว่า
จริงด้วยมันก็
ไม่ใส่สาร
ธรรมชาติ
จะเบี้ยใหญ่มากเลยนี่ไง
เคมีเหมือนกันใช่ค่ะเป็นน้องที่อมก๋อยทำค่ะ
อืม
นะ
เฮ้ยแต่อันนี้แบบคาราเมลกำลังดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
เค้กมะพร้าวอ่อนนี่นุ่มมากเลยนะคะจิ้มลงไปเนี่ยเป็นครีมแล้วก็ไปเจอตัวเนื้อเค้กนะคะแล้วก็ลงไปที่ครีมข้างล่างเนี้ยหวานละมุนคือมันไม่หวานแหลมอ่ะมาที่เนี่ยมันรวบครบจบเลยมากันเลย ร้านรถเมล์ภูดอยคาเฟ่ครูบอกพิกัดหน่อยค่ะ
ค่ะร้านรถเมล์ภูดอยนะคะเออเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะคาเฟ่ของเรานะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงค่ะแล้วก็ปิดสามทุ่มนะคะอาหารเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งค่ะครัวปิดสี่ทุ่มร้านปิดห้าทุ่มนะคะร้านอยู่ถนนหทัยราษฎร์ค่ะอยู่ระหว่างซอยสิบหกกับซอยสิบสี่นะคะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดหากลูกค้าสนใจสอบถามได้นะคะที่ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สองค่ะ
มากันเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนเต็มอิ่มเนาะชาร์จเต็มเกินร้อยทุกอย่างออกมาในลูกตาเราแล้วคุณผู้ชมมาสัมผัสความรู้สึกอย่างเราได้นะคะวันนี้เราสองคนแม่ลูกแล้วก็ครูเพนลากันไปก่อนขอบคุณครูเพนมาก
อืม ง่วงนอนอ่ะ ตอนนี้นอนได้เลยอ่ะ
ค่ะสวัสดี
นะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้ากับรายการลิ้นติดโปรโกติดดาววันนี้สวัสดีค่ะอุ๊ยก้มมาเจอกินดีกว่า
ลิ้นติดโปรโกติด